หิวอีกแล้วล่ะทุกคนมาลองถ่ายดูสิว่าเราจะทำอะไรนะคะเนี่ยค่ะ ดูจาก อุปกรณ์นะคะเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องปรุงแล้วเพื่อนๆน่าจะทายออกเนาะว่าเป็นอะไรนะคะก็คือขนมจีนน้ำยาเองแต่ว่าที่บ้านนะคะปลากระป๋องนะคะปลาพวกปลา เนื้อปลากระป๋องมันไม่มีเนาะเราหาทั่วบ้านแล้วไม่มีเราก็เลยตัดสินใจเอาเป็นเนื้อไก่แทนนะคะเพื่อนๆทีนี้น้ำยาที่เราจะทานก็จะเป็นน้ำยาป่าเนาะ แล้วก็ ระหว่างรอหม้อเดือดเราก็จีปลาอีฮือไปด้วยนะคะเพื่อนๆหลังจากนั้นเราก็ พอต้มเสร็จเนาะให้เขาสุก เรียบร้อยนะคะเปื่อยเรียบร้อยแล้วก็มานำโขลกเลยนะคะเพื่อนๆอ๋อแล้วก็จะมีปลาเค็มด้วยนะจ๊ะจะแทนเป็น น้ำปลาร้าเนาะอ่ะเตรียมใส่โขลกเลยค่ะโขลกให้ละเอียดก่อนนะคะหลังจากนั้นค่อยเติมพวกกระชายลงไปเนาะเพื่อนๆเนาะกระชายนี่เราจะบุบให้แบบ อพอไม่แหลกมากอะค่ะพอแบบหยาบๆเนาะเพราะว่าเราต้องการเคี้ยวเวลารับประทานกับขนมจีนนะคะเพื่อนๆอะตำเข้าไปนะคะตำจนเนื้อไก่ให้ละเอียดยุ่ยเลยอะค่ะให้มองไม่เห็นว่าเป็นเนื้อไก่เนาะเพราะว่าเคยทำมาแล้วอะค่ะเป็นน้ำยากะทิอร่อยดีเนาะแต่นี้วันนี้จะทำน้ำยาป่านะคะนะคะมาทำกันนะคะแต่ว่าสูตรของเราเนี้ยนะคะก็คือทำแบบนี้คือทานไม่เผ็ดนะคะเพราะว่าทานเผ็ดไม่ได้เนาะ ระหว่างรอหม้อเดือดก็เตรียมผักนะคะก็จะมีผักดองด้วยอ้าวหม้อเดือดพอดีนะคะตักลงเลยนะคะ ความนัวความเข้มจาก ปลาเค็มก็จะมานะคะเพื่อนๆหลังจากเดือดสักพักนึงนะคะเราก็ปรุงรสด้วยรสดีน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยตัดนะคะตัดความเค็มเนาะจะได้รสชาติกลมกล่อมนะคะเพื่อนๆหอมฉุยเท่าละล่ะแฟนตะโกนมาบอกว่าเธอทำอาหารอะไรเราก็หัวเราะนะเพราะว่ากลิ่นปลาอีฮือนะคะปลา อะไรนะ นึกถึงชื่อปลาอ่าปลาหมึกแห้งนะคะมันเหม็นมากแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ปลาเค็มเหม็นยิ่งกว่านะเพื่อนๆใส่น้ำปลาลงไปนะคะ แล้วก็ชิมอีกสักนิดนึงอ่ะพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆอัดตัก อ๋อยังไม่พอนะคะใส่ลูกชิ้นไปด้วยแล้วก็ต้นหอมผักชีนะคะโรยเข้าไปนะคะสีสันก็พอไปวัดไปบาได้นะจ๊ะเพื่อนๆใครทานเผ็ดก็เติมพริกป่นเข้าไปเนี่ยค่ะขนมจีนเราก็ลวกไว้แล้วเนาะหลังจากนั้นก็ใส่ผักไปนิดหน่อยนะคะตักใส่พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะเพื่อนๆค่ะนี่แหละค่ะมาทำอะไรที่แบบว่า หิวก็ทำกินเองง่ายๆนะคะที่บ้านเนาะคลิปนี้เราไปก่อนนะจ๊ะขอไปรับประทานกันนะ บ๊ายบายจ้า